เสียงใครหือ
อืม
เสียงเสียงคนแรด
เสร็จแม่
เสียงคนแรดอยู่ข้างใน
มันว่าอะไรเพคะ
ไม่ได้ยิน เสียงคนแรก
คนแรก
ใช่
อีนี่ปากดีเหลือเกินใครเนี่ยเพคะเสด็จแม่
เฮ้ย
ไปดูสิลูก
ไปดูสิลูก
ข้างในออกมาต้อนรับข้างนอกหน่อยเว้ย
ช่วงนี้แม่ไม่ค่อยสู้คน เอาเลยลูก
เดี๋ยวมันฉันไปต้อนรับให้นะเพคะ
ทำตัวให้เรียบร้อยนะเสียงเหมือนผู้หลักผู้ใหญ่มาเลยลูก
มาเลยเว้ย คนแรกอ้วน
ว่าใครวะ เสียง นกกรงหัวจุกมันริก จอกวิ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 ก
เฮ้ย
นี่ใครเนี่ย
ทำไม
ฮิฮิ
ฮิฮิ
ฮิฮิ มึงเป็นใคร
กูซื้อดำดง
มึงมาหาใคร
กูโมโหเว้นกู
เอ้าปะปาระดับละปะปาระดับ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 หุยหุยหุยฮูวีฮูวีฮูวีฮู โอ๊ย
นี่ฮ่าฮ่าฮ่าพ่อมึงแล้ว
นี่มึงถีบนกหัวกลงขนาดนี้เลยเหรอ ใครเนี่ย
อีบ้า อีปลม นับวันยิ่งพอง
มึงว่าก็ไรอีขาตะเกียบ หนูอีแห้ง อีมาม่าขาดน้ำล้น
อืม อืมอีตัวเหล
กูไม่ได้อยากกินกาแฟ อะไร
กูจะเข้าไปข้างใน
กูไม่ให้เข้าไป มึงจะทำไม
โอ้โห เต็มเต็มเลยครับ
ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า
กูบอกว่า กู
เอาอีเวนหลับกลางอากาศได้ยังไงเล่า
กูจะเข้าไปข้างใน
นุ่น
ทำไม
หลายงานแล้วนะ
ทำไมวะ
มึงจะเอายังไงมึงว่ามาเลย สรุปแล้ว มึงจะเป็นสะใภ้เล็กหรือสะใภ้ใหญ่
มีการตกลงกันด้วยนะครับท่านผู้ชม
โอ้โหโอ้โห เอาวะ นั่นไอ้หน้าขาวนี่ของกู
เฮ้ย มึงเอามึงไปรับที่เขาให้โอโม่มึงอะนะ
ตาย สาธุพระเลาะได้โปรดประทานโอโมมาซักฟอกจิตใจเรา ขอบคุณนะคะ
เออน้องเขาช้อบ
โอ เนี่ยไว้พี่ล้างจานหรือล้างอะไรลูก โอ้ยนุ่น
ไปเลย
ใช้มือฝรั่งเรียกซะด้วย
เอางี้
เอาไงมึงจะเอาสะพ้ายเล็กสะพ้ายใหญ่มึงว่ามาเลย
อย่าไปมองใครนะ
อ้าวไอ้ทิศเมื่อไหร่จะมองฉันบ้างล่ะ
เออ เอางี้
เอาไงเดี๋ยวเมื่อเราสองคนดิวกันแล้วอยากเข้าไปไหม
อยากเข้าไปฮัลโหลเดียว
ได้
ดิวครับ
เดว
งั้นพากูเข้าไปหน่อย
อย่า มาวันนี้กูเลี้ยงมึงเอง
เฮ้ย
เข้าไปข้างใน
อยู่นี่นะลูกนะอย่าไประหกระเหเร่ร่อนที่ไหนอีกนะรู้ไหม เออ แม่โอเคลูกอยู่ตรงนี้แหละมีแต่คนรักคนเมตตา
ใช่ไปพาเข้าไป
อยากได้อะไรบอกเขานะลูกนะเออมาลูกมาโอ้
อีหวา
ยโอ๊ย
โอ้โห
อีบ้ามึงทิ้งกูทำไมเนี่ย
มึงอะทีมกู
โอ๊ย
ไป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 
ตีกันแป๊บเดียว
พีก
เสด็จแม่
ไอ้
อีบ้าที่ไหนก็ไม่รู้เพคะเข้ามาขอพบเพคะเสด็จแม่
มันพูดว่ากูอีบ้า
คนไหน คนไหนบ้า
เออ มึงเลยบ้าแต่งตัวสกปรกโสโครกสันดาน นี่
ใจเย็นๆก่อนยี่หวา
ผมทรงอะไรของมึงฮะ แม้สีแดงสีดำอีบ้า น่าเกลียดจริงๆเลย มองว่าแล้วมองหน้ากูอีก
อีบ้านี่ไปใหญ่ไปเทงเหรอ นั่งว่าเจ้าของ ดูดิ ถวายบังคมให้มาเข้าฝ่าบาท
ตัวอะไรเนี่ย
ตัวคน
น่ากลัว
เขาเป็น
นี่ผมจะกลัวจังเลย
ฝ่าบาทเอ้ย ก็มาดิมา
มีหลายอารมณ์
ข้าไปเถอะ
หืม
โทษถึง ไป โทษ
ฮะ
โทษดิ หายดิ ไป
เจ็บปวด
นุ่มหาย
เจ็บปวด
ตาย
ถึงกับตายเชียวเหรอ
ฟังรู้เรื่องได้ไงวะเนี่ย
เอ อ ฮะ
นี่เสียงดังขนาดนั้นเลยเหรอที่ปาดคอน่ะ
ไม่แล้วไป
บัดซบนี่มันช่างโหดเหี้ยมเหลือเกิน มันทำขนาดนี้ได้อย่างไร
หายไป หาย โหดติ อ๋อ
ปะโทสมควรตายชาติทุก
วันนี้ตบตัวเองด้วย
ฉีกฉีก
ตบตบตัวเอง
ไม่มีใครให้ตบแล้วอ่ะ
เล่นเองตบเอง
เป็นอะไรตบตัวเองอะ
หนูพูดอะไรอ่ะ
แต่ ฟังไม่รู้เรื่องเหรอ
ฟังไม่รู้เรื่องเลย
มาตามหาแฟนชื่อว่าหนูชื่อดำดง
หนูชื่อดำดง
นี่ หนูอะ
อย่าเข้าใกล้กูนะ
หนูพูดจริง
อย่าอย่านะอย่าเข้ามานะ
อย่าลูกอย่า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 
โอ๊ยกูจะกลัวใครดีเนี่ย
อย่าลูกอย่าอย่า
ฟาดหน้าแหกนะ
พูดจริง
ทำไม
ชีวิตหนูอะมีแฟน แล้วหนูนะที่ที่ชีวิตชีวิตหนู
เอา
พอหนูมีแฟนปุ๊บ แฟนหนูก็ทิ้ง
เออ
แฟนหาย
แฟนทิ้ง
พอหายปุ๊บทำไงอะ
เอา
หนูก็อยู่เนี่ย
อ้าว
ในถ้ำ
หนู
ตอนแรกอยู่ในถ้ำที่ไหนได้
ดำดงดำดงลูกดำดงลูก ที่หนูนั่งไม่ใช่โซฟานะลูก
เอาที่มึงสบายใจแล้วกัน อีบ้าดิ มึงเองก็เป็นซาฟาหรือยังไงฮะ
หนูไม่รู้หนูเห็นมันพองๆดิ
เดี๋ยวกูปล่อยลมใส่หน้าเลย มึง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 
เย็นลูกใจเย็น
บอกอีนี่
ใจเย็นๆลูกดำดง
ฮะ
หนูมาทำอะไรนะ
มาตามหาแฟน
โอ๊ยไม่มีหรอกแฟนแถวเนี้ยกลับไปเลย
นี่อย่าโวกเวกโวยวายได้ไหม
ใช่เขาสุบกเวกไว้ใส่หนูอ่ะ
แล้วทำไม เอา
เฮ้ยเฮ้ยดอกไม้มันร่วงลงมาใส่เขา
อีนี่
อ๋อ
ไปรักใคร
เอ๊ะทำไมเมืองเรานี่วันนี้ไม่มีหลังคา ดำดงเจ้าบอกเจ้ามาตามหาแฟนคือคนรัก
กดตีนนะมึง
ใช
คน่รักเจ้าชื่ออะไรเหรอลูก
ชื่อว่า มัสลุม
ฮะ
คนละเรื่องกันแล้ว
ไม่ใช่เรื่องนั้นไม่ใช่ไง
ไม่ใช่ไม่ใช่นะ
ชื่อว่า มัสยิด
อืม
ไม่ใช่
ที่นี่มีชื่อมัดอะไรบ้าง
หรือว่าจะเป็นมัสมั่นเป็นข้าเศษพ่อ
เอ่อ โอ้
แกงเหลียง
เองเสียง
เลี้ยงพ่อมึงไอ้เหี้ย
เอ้าปลาไปปากเลย ดูสิปลาแม่นจริงๆปลาไปปากบนหัวแล้ว เอายังไม่หล่นเลยนะ
มันอยากเติบโตบนหัวมึง
นี่มัด